iSteam ร้านขาย Game แท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
สวัสดีครับผม BGM Basgamer นะครับ วันนี้มาเจอกันกับ Emily Wants to Play นะฮะ ก็เป็น Game ที่ ผมชอบมากครับ <laughs> โอเค เรามาต่อกันกับ part ที่แล้วนะ part ที่แล้วก็คือเล่นไปแป๊บหนึ่งนะครับ คือ part เนี้ยผมตั้งนาฬิกาไว้ 15 นาทีนะ พอครบ 15 นาทีมันจะมีเสียงดังครับ คือคลิปเราจะจบตอนนั้นนะฮะ กูไม่อยากเล่นเกินกว่านี้ครับ สมองจะระเบิด โอเค มาน้ำลายกระเด็น น้ำ <laughs> ลายกระเด็น โอเค มา โอเคนะครับ มา part นี้ผมจะบุกตะลุยอวกาศ เพราะมีเด็กหลายๆคนบอกว่าพี่ไอชุดไอผู้หญิงไอเอมิลี่นะ เราต้องมองหน้ามัน โอเค แล้วอุ๊ย น้ำลายกระเด็นอีกครับ <laughs> แล้วก็ไอโจ๊กเกอร์นะห้ามขยับนะครับผม แล้วก็ไล่เปิดไฟให้ทุกห้องนะ โอเค ผมจะ มาคลิปนี้กูจะบูล้างผลาญ บูล้างผลาญไม่กลัว เปิดไฟเว้ย ไม่กลัวเว้ย โอเค โอ้โห เปิดปิด โอ้โหเหี้ยห้องน้ำ <laughs> มากูก็เจอจุดหนักเลย โอเคห้องน้ำ ไอ้เหี้ยห้องน้ำไม่มี โอเค ในนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ มีไฟล์เสียงครับ เปิด
Ever since we moved in, Emily started.
What เฮ้ย เฮ้ย ฮูอะไรวะฮูอะไร ต้องอยู่เฉยๆมั้ง
She really liked our old house, but we had to move.
เหี้ยมึงอะไรมึงมาเนี่ย กูห้ามขยับไม่ใช่เหรอ คือแม้แต่มองก็ไม่ได้ใช่ไหม คือแม้แต่มองก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเค มา แม่งเอ้ย กูโดนตั้งแต่2นาทีแรกเลย โอเค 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 เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ไม่กลัวแล้ว กูไม่กลัวแล้ว รีบๆเปิด โอเคครับ เปิดห้องนี้ครับ มีอะไรมาห้องนี้ มีแต่เตียงนะครับ อย่าไล่ปิดไฟห้องน้ำใช่ไหมอันนี้ ว้าว โอ้โห ตายแล้ว ตู้เสื้อผ้าโคตรมหาโคตร แม่งได้ผลว่ะเฮ้ยได้ผลเว้ย โอเคโอเค ไล่เปิดไฟเฮ้ยไม่เชี่ยอย่าไปปิดไฟห้องนี้ดิเปิดครับโอเคโอเค ไล่เปิดไฟทุกห้องครับ เปิดไฟทุกห้องครับโอ้โหห้องนี้อีกแล้วไอ้ อ๋อ โอเคนี่เป็นกล่องนะครับ โอเคเราไปเดินเดิน อะไรวะโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยโอเคปิดแม่งเลยกูหนีโอเคครับตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะตู้เย็นเปิดได้ไหมเปิดตู้เย็น กลายเป็นคนเงียบขรึมมาทันที <laughs> มา แม่งเอ้ยโอเคเปิดมาจัดมาเต็มที่ไอ้น้องวันนี้พี่เตรียมพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้ว พูดเจียงเจียง หมาเปิดอู่ห้องน้ำโอ๊ยมีไฟไว้ห้องน้ำยังไงวะ โอ้โห ได้ยินเสียงโอ้โหไว้เมื่อกี้ ให้มันเฮ้อกัน เดี๋ยวมึงเฮ้อแล้วกูเปิดประตูที่โอ้โห โอ้ ไล่เปิดไฟเอ้ยไฟฉายไม่ใช่เชี่ยเก็บได้ปะวะโอ้เก็บได้ด้วย อะไรอ่ะมันคืออะไรวะ กดแล้วมันเป็นสปอตไลท์เหรอมันคืออะไรไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกันกูไปละผมจะไม่อยู่นิ่งนะครับกูจะวิ่ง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 กูจะ เขาบอกว่าคนที่กลัวนะครับ เราต้องกลบเกลื่อนความกลัวคือการเล่าเรื่องตลกนะ คือตอนเด็กๆนะครับผมปวดท้องฮะพอปวดท้องแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการผายลมหรืออะไรครับเราก็ ฮะ Don't stay still อย่าอยู่ที่นี่นะครับ กูก็ไม่อยากอยู่หรอกฮะว้าวเว้ย ไม่เอาอะกูกลัวตัวขาว โอเคตรงนี้เปิดไฟครับไล่เปิดไฟเปิดทางนี้ไม่มีอะไรกู ขี้กากไอ้ พอขี้กากก็จะไล่ปิดไฟทำไมเรา เอ้ยเปิดอยู่หรือเปล่าวะ อ๋อเปิดแล้วโอเค นี่ห้องน้ำครับเข้าแล้วนี่เข้าแล้วครับ ทำไมกูรู้สึกเกลียดห้องนอนมาทันทีเลยวะ มันไล่ปิดไฟทำไมวะ ก็รู้ว่ากูกลัว อ่ะ เปิด เปิด โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ ปลอดภัย ผมยังเล่าไม่จบเลยใช่ไหม เปิดไฟก่อน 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 โอ้ยเหี้ย <laughs> ขออภัย เปิดได้ไหมตู้เย็น เปิดไม่ได้ ไม่มีของกิน ไม่เป็นไร คือมีเด็กถามนะว่าพี่บาสทำไมเล่นต้องทำแบบทำท่าถอยหลังด้วย คนกลัวมึงให้เอาหน้าไปชิดเหรอ บ้าเปล่า โอเค เราจะมาวัดใจกันว่าห้องนี้มันมีส้นตีนอะไรครับ ไม่เอา กูไม่กล้าว่ะ หัวใจ มา เรามาดีกัน เรามา tag team ขำกบเกลื่อนความกลัว โอ้โห แล้วใครมันบือบอลชอบปิดไฟจังวะ จะจับหักมือให้หรอ รู้สึกมีกระดาษตรงนี้ครับ อะไรวะเนี่ย They lock me up down there They lock me up out there อ๋อโอเค เขาล็อกฉันอยู่ข้างล่างเหรอ ห้องใต้ดินเหรอ up down there up กูอ่านผิดหรือเปล่าวะ up down there บนล่าง เออเออช่างแม่งเถอะ มึงมาถี่จังวะ มึงอย่ามาถี่ดิ เออเหี้ย โอเค เปิดไฟ ไล่เปิดไฟ ไล่เปิดไฟ ไล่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 เปิดไฟเฮ้ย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 อ่ะตบมือกันหน่อยแล้วทุกคน เฮ้ยเชี่ยเชี่ยกูต้องมองมัน ผมต้องจ้องมันครับ ผมห้ามปิดประตูใส่มันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ต้องจ้องอย่างเดียว เท่านั้นนะครับ ต้องจ้องเท่านั้น เพราะมีคนบอกมานะ ถ้ามันมา jump scare ใส่ผมเนี่ย ผมจะไปบ้าน เอ้ย ไปหาบ้านคนที่บอกผมนะ ทำไมมันนิ่งจังวะ เกมกูค้างเปล่าวะ หรือกูต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ โอ้ยเฮีย มึงหายยังอ่ะ มึงหายยังอ่ะมึงอะไรวะ กูไปแล้วไปอยู่บ้าน ปิดประตูเราปิดประตูปิดเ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 ปิด โอ้ อย่านะเว้ย กูขอร้อง กูขอร้อง เดี๋ยวทำบุญไปให้ เดี๋ยวทำบุญด้วยลูกเทพเลย ไอ้เหี้ย เด็กอ๋อนั่นไง ว่าไงอีหนู ปิดตา มันคืออะไร ไม่กลัว พี่ไม่กลัว มาเลย จัดชุดใหญ่มาเลย เอมิลี่ กลัวที่ไหนวะ เอาผ้าห่มคลุมแม่งเลย วันนี้หนาวเว้ย พูดจริงๆ <sighs> โหเล่นเกมนี้ แม่งโคตรกดสมอง โคตรปั่นสมองเลย โอเคนะ คนที่กลัว โอเค โอ้โห ปิดไฟ เดี๋ยวมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน อ๋อ นั่นแน่ นั่นแน่ กูเปิดไฟก่อน อย่าด้วย มึงมาสองคนเลยอะ อ้าว อะไรวะ ทำไมนิ่งไป เฮีย เด็กอยู่ไหนเฮีย หัวใจจะวาย อีหนู กลับบ้านไปเถอะจริงนะ กลับบ้านไปทาหน้าเด้งเหมือนเดิมมาดีแล้ว อย่ามาเล่นเลยกูไม่อยากเล่นตุ๊กตาตอนเนี้ย ฮะมึงเปลี่ยนได้ไหมคือมึงใส่ปิกาจูมาได้ไหมทำหน้าน่ารักน่ารักอ่ะ เอาเฮีย โอ้ อย่าแล้วไงกูหันไปเจอ กูจะกินตุ๊กตา เอาละกูไม่กลัวละกูเจอจนชิน แต่กูไม่ชอบไอ้ตัวขาวนี่เลย เปิดได้ไหมประตูนี้เปิดไม่ได้ ไม่กล้า เอาเถอะ โอ้ โอ้ กูจะไปหาพี่สาวมึงอ่ะตัวขาวๆอ่ะอยู่ไหม ไม่ต้องมากวนใจจริงไม่กลัวแล้วอีหน้าขาว นี่มึงพี่น้องกับจูออนปะเนี่ย character นี้เบื่อแล้วว่ะจริงมาเปลี่ยนชุดใหม่ไป เร็วๆเร็วไปแล้วนะนะนะร้องนะให้กูผ่านเถอะ โอ้โห อะไรนักหนาเขาจ้างมึง500นี่มึงออกมา480,000เลยเนี่ย ขอบคุณมากเพื่อน มืดตึ๊บไม่กลัวละ กูกลายเป็นโรคเป็นหายเป็นโรคคนปวด กลัวที่มืดเลยนะครับมาเล่น Game นี้เพราะมึงต้องเจอในที่มืดไง โอเคครับตรงนี้นะครับเป็นห้องรับแขกครับใครที่อยากจะเช่าบ้านนะฮะ สามารถมาดูได้เลยครับผม ผมจะเป็นเซลล์ขายบ้านนะครับตอนนี้ แล้วกูก็ต้องฟังเสียงเด็กด้วยเจ็บไปเอา โอเค บ้านหลังนี้นะครับผมก็ให้เช่านะฮะ เฮ้ย มึงจะปิด โอ้โหเป็นวอลเปเปอร์อีกแล้วเฮีย โอเค ผมจะจ้องมาอย่างนี้บ้านหลังนี้นะก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมนะฮะมีของ กุ๊กกิ๊กมากมายพร้อมกับลูกเทพที่กระโดดไปกระโดดมาและมีเสียงหัวเราะของโจ๊กเกอร์ครับผมบ้านหลังนี้เราให้เช่านะฮะวันละ 48,000 ครับผมถ้าคุณตายเราจะคืนตังค์ให้ 480,000 โอเคหายไปแล้ว คงไม่มีอะไรนะหน้าสิวหน้าขวาน คงไม่มีอะไรออกมาจ้าเอ๋นะครับเหมือนเดิมครับกูก็ยัง โทรศัพท์ผมก็ได้เตือนนะ15 นาทีกูจะแถมให้มึงนะกูอยากจบวัน นะ โอ้โห จะมืดไปไหนเฮ้ย บ้านมันรณรงค์ไฟดับไงรณรงค์แบบ โตไปไม่เปลืองไฟ เฮ้ยไหนวะโอ้มาเป็นวอลเปเปอร์เอาแขนมึงบักขี้กากอีหนูแขนบักอะดึงแขนออก <laughs> กูอยากจะเห็นแม่มึงจริงๆ <sighs> ก็ไม่เข้าใจนะ ไอ้พวกเนี้ย ก็ยังมาหลอกมาหลอนเรา คือ part ที่2เนี่ยผมเริ่มเย็นชาแล้วไง เพราะเริ่มมาต้น part อ่ะ2 นาทีแรกกูก็โดนหนักแล้วอ่ะ คือแบบว่า ใจมันชาจริง มัน <laughs> อ่ะกินไหมกินน้ำไหม โอ้ยกินน้ำแป๊บนึงที่ผายแล้วมีตาเขา โอเคขออภัยนะฮะที่ต้องกินน้ำไปเพราะคอแห้งครับแล้วอากาศเย็นด้วยช่วงนี้ผมก็เลยต้อง มีผ้าห่มนะฮะ ไม่ได้โฆษณาผ้าห่มกับน้ำนะครับกูบอกเฉยๆครับว่าคุณโอเค รอเวลาครับผมต้องการให้มันจบอีกฮะ ผมต้องการให้มันจบอีก5 นาทีนี้ฮะ กูเอ้ยก็เหมือนเดิมครับตอนแรกผมใจดีสู้เสือ ใจดีสู้เสือนะครับว่าจะบู๊แบบเดินลุยเลยนะแต่พอมาเล่นจริงๆนะครับผม ทำใจไม่ได้ครับ ทำใจลำบากมากคุณพูดจริงๆคือแบบแค่เห็นไอ้ผู้หญิงชุดขาวเมื่อกี้เนี้ยที่มันเดินปั๊บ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 ไปเนี่ยคานไปอ่ะ กูใจสลายเลยอ่ะเหมือนเจอ Girly Berry เกี่ยวอะไรกันวะเหมือนเจอ Girls' Generation ก็ได้อ่ะคือแบบเรารับไม่ได้อ่ะเราไม่กล้าเข้าไปอ่ะเข้าใจไหมเพื่อน โอ้ยอยู่ไหนวะเดี๋ยวโอ้โอ้จ้าจ้าจ้า คือสูตรก็คือถ้ามันมาพร้อมกันผมจะหันหาอีผู้หญิงให้เร็วที่สุดครับ พอเมื่อกี้นี้ผมหาไอตัวโจ๊กเกอร์นะฮะ แต่อีผู้หญิงมันมาหลอกครับ โอเคขอผ่านเถอะจริงๆจากใจนะขอผ่านเถอะเดี๋ยวยัดใต้โต๊ะเลย50 บาท ไปซื้อครีมหน้าเด้งอ่ะหน้าขาวๆอ่ะ <laughs> โอเคเรียบร้อยก็หายไปแล้วครับ ก็เหมือนเดิมนะใครที่จะซื้อบ้านหลังนี้ มึงจะปิดทำไม กูต้องการหายใจด้วยนะ เจอไอ้บ้าเมื่อกี้นี้ เอาไล่ปิดไฟอีกแล้ว ไหน เดี๋ยวกูโดนแน่ หาให้เด็กๆหาโอ้โห กูนึกว่ากูจะตายแล้วแหละ คิดว่ากลัว กลัวไง ไม่ต้องคิดหรอกกูกลัวอยู่แล้ว โอเคครับ ไม่ต้องมาปิดตาอีหนู อีหนูไปเถอะจริงๆ ขอร้องแหละฮะตอนนี้มันก็เกือบ20นาทีแล้วมั้งนั่นไง ประมาณ15นาทีนะครับ ไม่เป็นไรเล่นไปจนกว่าแม่งจะจบ5นาทีเนี่ย5นาทีในส้นตีนนี้แม่งโคตรนานเลยกูพูดจริงๆ ขออภัยด้วยนะครับที่พูดคำว่าส้นตีน ก็คิดไปซะว่าผมพูดว่าตีนไก่แล้วกันมีคำว่าตีนเหมือนกัน แต่มันสุภาพ <laughs> เปิด กูเดินจนรู้หมดแล้วว่าสวิตช์ไฟแม่งอยู่ตรง สวรรค์ทรงเปิดสวรรค์ทรงโอ้ยหนาว <laughs> โอเคนะขอขอบคุณที่รับชมและติดตามถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และถ้าชอบด้วยไลค์ด้วยอย่าลืมกด Subscribe ได้ข้างล่างด้วยนะถ้าใต้ข้างล่างกูพูดอะไรกูวะเนี่ยถ้าอยากจะให้เล่นอีกนะครับก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างบอกว่าพี่บาสอยากเล่นอีกพี่บาสชอบมากเลยพี่บาสทำหน้าเหวอพี่บาสกรี๊ดพี่บาสอะไรก็ว่ากันไปนะฮะขอขอบคุณที่รับชมและติดตามอย่าลืมนะฮะอย่าไปลืมดู GTA ด้วยนะฮะ มันครับตอนนี้กำลังฮาเลยนะฮะก็ บ๊ายบายครับ